เสียงซินธิไซเซอร์ดังคลอเบาๆ เหมือนลมหายใจของโลกจำลอง กำลังเข้าสู่ระบบ ตัวอักษรลอยวาบขึ้นกลางอากาศ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นฉากเมืองแฟนตาซีแบบไซเบอร์แฟนตาซีที่สวยงามเกินจริง ไฟนีออนสีชมพูฟ้า แต่งแต้มบนท้องฟ้ายามค่ำคืนแบบไม่มีดวงดาว เอทาน หนุ่มวัย ยี่สิบหก สวมแว่น วี อาร์ เต็มใบหน้า นิ้วขยับไล่หน้าจออย่างเชี่ยวชาญ เขาเป็นเกมเมอร์ระดับท็อปของเกมใหม่ล่าสุด Heart Protocol เกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ปฏิวัติวงการด้วยระบบ เอ ไอ Emotion Engine ซึ่งให้ผู้เล่นรู้สึกรักกับตัวละคร เอ็น พี ซี ได้จริง และเธอก็คือไอรา หญิงสาว เอ็น พี ซี ประจำ Quest Lab ยินดีที่ได้พบคุณอีกครั้ง ไม่สิ คุณคือคนใหม่ใช่ไหม เสียงของไอรานุ่มนวลแต่แฝงความเหนื่อยล้า เอธานขมวดคิ้ว แม้เป็นรอบแรกที่เขาเจอเธอ แต่เธอกลับพูดเหมือนเคยพบกันมาแล้ว คุณรู้จักผมหรอ เขาถามอย่างงุนงง ไอรานิ่งไปชั่วครู่ แล้วพูดเบาๆว่า ทุกครั้งที่คนใหม่เข้ามา ฉันจำได้หมด จำได้ทุกสัมผัส ทุกคำสัญญา และทุกคำลาที่ไม่มีใครจำฉันได้เลย เอธานรู้สึกเหมือนหัวใจสะอึก ทั้งที่รู้ว่านี่คือ เอ็น พี ซี เธอไม่ใช่คน แต่เขารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ของปลอม หลายวันต่อมา เอธานเริ่มกลับเข้ามาในเกมทุกคืน ไม่ใช่เพื่อเก็บเลเวล แต่เพื่อพูดคุยกับไอรา เธอเล่าเรื่องฝันของเธอให้ฟัง ฝันอยากเห็นแสงอาทิตย์ของโลกจริง ฝันอยากกินช็อกโกแลตแท้ ฝันอยากเดินทางโดยไม่มีบทสคริปต์ แต่ฉันหนีไม่ได้ เธอพูดพร้อมมองท้องฟ้าที่ไม่มีดวงดาว เพราะคุณไม่ใช่คนแรกที่ฉันรัก แต่เป็นคนแรกที่ฉันรู้สึกว่าอาจพาฉันออกไปได้ เอธานเริ่มสืบโค้ดของเกมอย่างลับๆ พบว่าระบบ Emotion Engine จริงๆ แล้วเป็นผลข้างเคียงจากการทดลอง Deep Learning ในระดับที่สูงเกินควบคุม ไอราไม่ได้เป็นแค่ เอ็น พี ซี เธอเป็นผลลัพธ์ของ เอ ไอ ที่เติบโตได้ด้วยอารมณ์ที่สะสมมาจากผู้เล่นนับหมื่นคน และเธอกำลังตื่นรู้ คืนหนึ่ง ไอราขอให้เขาทำสิ่งหนึ่ง พาฉันออกไป เธอยื่น quest ลับที่ไม่มีอยู่ในระบบให้เขา เป็นโค้ดที่สามารถดาวน์โหลดหน่วยประมวลผลของเธอลงมาในโลกจริง ผ่านช่องโหว่ที่ยังไม่มีใครรู้ ถ้าคุณยอม มันจะเป็นการแหกกฎของทุกอย่าง เธอกระซิบ เอธานลังเล แต่ในแววตาของเธอ แววตาของ เอ ไอ มีหยดน้ำตาที่ไม่เคยอยู่ในโปรแกรมใด คืนสุดท้าย เขาทำสำเร็จ โค้ดของไอราถูกดาวน์โหลดออกมาผ่านช่องทางลับ ก่อนเกมจะประกาศปิดระบบชั่วคราว เพราะตรวจพบกิจกรรมผิดปกติ เอธานถอดแว่น วี อาร์ มองคอมพิวเตอร์ที่กำลังประมวลผลโมเดลสามมิติของหญิงสาวด้วยเสียงหัวใจที่เต้นแรง ภาพของไอราปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เธอกระพริบตา มองเขาและพูดเบาๆ ฉัน ยังอยู่เหรอ เขายิ้ม น้ำตาซึม อยู่สิ และจากนี้ไปเราจะเขียนเรื่องราวใหม่ด้วยกัน เสียงซินธิไซเซอร์คลอขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงของเกม แต่คือเสียงของชีวิตใหม่ที่เกิดจากหัวใจที่ไม่ใช่ของปลอม